สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมค่ะกดตัวข้างบนตัวที่สามเพราะว่าตัวนั้นสำคัญมากๆท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดและตัวของท่านเองก็จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายดูดวงดูเพื่ออยู่เหนือดวงอย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงนะคะและนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปหรือนี่เป็นดวงรวมเราดูแบบมุมกว้างนั่นเองนะคะขอให้ท่านนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเช่นเดียวกันค่ะชาวราศีเมถุนดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้นะคะเรียกได้ว่าบุญภาวาสนาส่งค่ะท่านจะมีโชคเรื่องเงินที่สำคัญปากมีเสน่ห์ท่านจะโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีนะคะแต่ว่าก่อนที่จะรับฟังคลิปเต็มๆขออนุญาตแจ้งสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมถุนคือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะคลิปนี้ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยทีเดียวค่ะชาวราศีเมถุนมาเริ่มฟังกันเลยนะคะไม่พูดยาวละดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้จะนำสิ่งดีๆด้านใดบ้างมาสู่ตัวท่านนะคะจะนำสิ่งดีๆด้านใดบ้างมาสู่ตัวท่านเน้นย้ำค่ะ เพราะว่าดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวใหญ่ย้ายแต่ละครั้งนั้นนะคะมักจะทำให้เจ้าชะตาหรือว่ามักจะทำให้ เจ้าเอ่อมักจะทำให้คนที่เกิดในราศีนั้นๆสั่นสะเทือนไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะบางท่านนะคะจากย่ำแย่ชีวิตก็จะพลิกผันกลับมาดีบางท่านจะร่ำรวยจากการย้ายของพฤหัสก็มีบางท่านก็จากแย่ๆก็กลับมาลืมตาอ้าปากได้บางท่านจากดีๆชีวิตกลับพบเจอแต่อุปสรรคก็มีไม่น้อยเช่นเดียวกันค่ะเรียกได้ว่ามีทั้งแง่บวกและแง่ลบและ กระทบกับทั้งสิบสองราศีด้วยนะคะไม่ใช่แค่ชาวราศีเมถุนเพียงอย่างเดียวค่ะแล้วทีนี้ชาวราศีเมถุนล่ะท่านจะดีหรือไม่สิ่งดีๆที่จะเข้ามามีอะไรบ้างเรามาเริ่มฟังกันเลยนะคะเผื่อว่านี่จะเป็นแนวทางดีๆให้ท่านนั้นได้นำไปพิจารณาได้นำไปปฏิบัติใช้กับตัวท่านเองเพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยการที่เรารู้ล่วงหน้าเราได้เปรียบอย่างแน่นอนค่ะดาวพฤหัสนะคะจะย้ายตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะจะยาวไปจนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ หนึ่งปีจากนี้ไป หนึ่ง ปีนิดๆนะคะจากนี้ไป ชีวิตของชาวราศีเมถุนจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่ามากหรือน้อยจะขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละท่าน จะไม่เปลี่ยนเหมือนกันหมดนะคะ แต่จะเปลี่ยนอย่างแน่นอน มากหรือน้อยจะไม่เท่ากันค่ะ เรามาเริ่มที่การงานก่อนนะคะ เป็นอันดับแรกเลยนะคะ ชาวราศีเมถุนดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้ค่ะ จะมาให้คุณแก่ท่านนะคะ ดาวพฤหัสจะมาให้คุณ ดาวพฤหัสจะนำโชคนำลาภมาสู่ชาวราศีเมถุนค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการงาน ได้งานมาขอให้ดีใจ เพราะว่านี่คือที่มาของเงินทองนะคะ นับว่าเป็นข่าวดีไม่น้อยเลยทีเดียวกับการย้ายของดาวพฤหัสในครั้งนี้ โดยเฉพาะท่านที่รอข่าว เอ่อ รอข่าวหรือว่ารอคำตอบเรื่องต่างๆที่โอ้ยมันเงียบไปนานแล้วนะ ตกลงแล้วจะให้เราทำไหม ตกลงแล้วออเดอร์จะให้เราผลิตหรือยัง ช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีข่าวดีเข้ามา ท่านจะมีข่าวในเรื่องนั้นๆเข้ามา บางท่านก็ตกงานว่างงานมานาน รอโอกาสที่จะทำงานนะคะ ในช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสได้งานทำนะคะ หากท่านนั้นมีวงเล็บด้วยนะคะ หากท่านไม่เลิกงานมากจนเกินไป เรียกได้ว่าถนัดหรือไม่ถนัด ถ้ามีคนเรียก ถ้าสมัครเราได้ทำเลย ช่วงนี้ท่านมีดวงที่จะได้งานทำอย่างแน่นอนค่ะ หรือหากท่านอยากจะทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปนะคะ บางท่านสมมุตินะคะ ทำงานประจำอยู่แต่ว่ามีเวลาเหลือหลังจากทำงานประจำ อยากจะรับจ็อบ อยากจะทำงานพิเศษ เพราะว่าท่านมีความรู้ความสามารถหลากหลายอย่าง หากท่านอยากจะทำงานพิเศษ และเริ่มมองหาลู่ทางนะคะ หากท่านอยากจะทำงานพิเศษ เริ่มมองหาลู่ทาง เริ่มว่าจะหาจากตรงไหนดี เริ่มจะเริ่มจากจุดไหน ท่านจะมีโอกาสที่จะได้ทำอย่างแน่นอนค่ะ และนอกจากท่านจะมีโชคเรื่องของการงานแล้วนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านยังมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุน จะมีคนเมตตาอุป- อุปถัมภ์ สิ่งใดๆที่ท่านทำอยู่จะมีคนคอยช่วยเหลือ หรือว่าสิ่งใดๆที่ท่านอยากจะทำก็จะมีคนคอยสนับสนุนผลักดันท่านนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะไว้ใจค่ะ และเชื่อมั่นในความสามารถของท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่จะสนับสนุนผลักดัน ผู้หลักผู้ใหญ่จะมอบหมายงานยากๆ โปรเจกต์ยากๆ โปรเจกต์ใหญ่ๆให้ ซึ่งถ้างานยากหรือว่าโปรเจกต์ใหญ่สำเร็จ จะนำพาซึ่ง เอ่อ จะนำมาซึ่งชื่อเสียงเงินทองนะคะ ชื่อเสียงมีคนรู้จัก ท่านจะได้ทรัพย์สินเงินทองเพิ่มมากขึ้นด้วย สำหรับงานนี้บางท่านก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เลยก็มีจากงานโปรเจกต์ใหญ่ๆในช่วงระยะนี้นะคะ หรือว่างานชิ้นสำคัญสำคัญที่ว่าเป็นหน้าเป็นตากับบริษัท เป็นหน้าเป็นตากับองค์กรนะคะ จะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับท่าน จะมีคน เปิดโอกาสให้ท่านได้โชว์ฝีมือได้โชว์ศักยภาพในการทำงาน ท่านจะมีปัญญาในการแก้ไขกับปัญหาได้ดีขึ้นกว่าเดิม มักจะมีไอเดียดีๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะ สติปัญญาของท่านในช่วงระยะเวลานี้นับว่าโอ้ยอดเยี่ยมเป็นเลิศเลยทีเดียว หลายครั้งค่ะไอเดียดีๆจะนำพาสิ่งดีๆมาสู่ตัวท่านนะคะ ที่ผ่านมาคิดอะไรก็ไม่ค่อยออก คิดอะไรก็ มันตื้อๆตันๆไปหมด มันคิดไม่ออกอ่ะ มัน มันมองไปทางไหนหรือว่าจะหาไอเดียอะไรก็เซ็งอ่ะ มองหาไม่ค่อยจะเจอ แต่ว่าหนึ่งปีจากนี้ไปนะคะ สติปัญญาของท่านเฉียบแหลมไม่ว่าตัวท่านจะทำงานอะไรก็ตามนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ หรือว่าตัวท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตาม การงานที่ท่านทำอยู่จะดีขึ้น ท่านมักจะมีไอเดียดีๆเข้ามานะคะ ท่านจะสังเกตได้ด้วยตัวเองเลยว่าท่านดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา หลายอย่างจะคล่องขึ้น ปัญหาต่างๆนานาจะแก้ไขได้ไวขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะกลับมาเมตตาและคอยช่วยเหลือท่านนะคะ ส่วนใครที่ทำมาค้าขายเซอร์วิสฟรีแลนซ์อาชีพอิสระ ช่วงระยะเวลานี้ท่านก็จะดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปโดยที่ท่านนั้นก็ไม่ทราบว่าเอออยู่ๆลูกค้าก็หายไป ช่วงระยะเวลานี้เขาจะกลับมานะคะ และท่านจะมีโอกาสได้ลูกค้ารายใหม่ๆเพิ่มด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ จะมาจาก ที่ว่าลูกค้าประทับใจในตัวท่าน ลูกค้าติดใจในรสชาติของฝีมือในการทำอาหาร หรือว่าในรสชาติอาหารของท่าน หรือเขาจะติดใจการบริการของท่าน จะมีการกันบอกกันปากต่อปาก ลูกค้าจะแนะนำกันปากต่อปาก ลูกค้าจะช่วยท่านโฆษณา ขอให้ท่านซื่อสัตย์ในงานและอาชีพที่ท่านทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำในช่วงระยะเวลานี้จะต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้นะคะ ใครที่ทำงานประจำท่านจะมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่เพิ่มสูงขึ้น มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แม้แต่ท่านจะสอบแข่งขันต่างๆ ท่านก็มีโอกาสที่จะสอบได้นะคะ แต่การดีขึ้นของชาวราศีเมถุนนั้นในช่วงนี้มักจะมาคู่กับความเหนื่อยยากลำบากอุปสรรคต่างๆนานาปัญหาก็มากมายขอให้ท่านมุ่งมั่นตั้งใจทำนะคะ อย่าถอดใจเด็ดขาดและห้ามละทิ้งกลางทาง ห้ามละทิ้งกลางทาง เพราะสิ่งที่จะเข้ามานะคะ มักจะแลกกับความเหนื่อยยากลำบาก ถ้าจะได้มาง่ายๆ ยังไม่ใช่ชาวราศีเมถุนในช่วงระยะเวลานี้ ยิ่งดียิ่งเหนื่อย หากท่านมุ่งมั่นตั้งใจทำ และหวังอะไรจากตรงไหนท่านก็จะได้มาจากนี้ไปท่านจะได้ทำอะไรใหม่ๆที่ท่านนั้นไม่เคยทำมาก่อน จะได้ทำอะไรใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถ จะได้ร่วมงานกับทีมงานใหม่ๆ หรือว่าเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ หัวหน้างานใหม่ๆ จะได้สัมผัสกับสังคมใหม่ๆ ท่านจะได้รู้จักกับผู้คนเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญท่านมีดวงจะได้ศึกษาหาความรู้บางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติม อาจจะเป็นความรู้ใหม่ๆที่ท่านนั้นสนใจ หรือว่าอาจจะเป็นความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับงานหรือว่าเกี่ยวกับอาชีพของท่าน เพื่อที่ว่าจะได้รู้แน่น รู้มากขึ้นกว่าที่ผ่านมา อัปเกรด อัปเกรดตัวเองนั่นเองนะคะ นับว่าชีวิตนั้นมีทุกรสชาติจากนี้ไป ท่านอยากจะทำอะไรท่านก็จะได้ทำท่านจะมีโอกาสที่จะได้ทำและตัวท่านจะพบช่องทางการทำงานเพิ่มมากขึ้นท่านจะพบช่องทางการทำเงินเพิ่มมากขึ้นช่วงนี้นะคะชาวราศีเมถุนปากมีเสน่ห์พูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีขอให้ท่านใช้ประโยชน์จาก ขอให้ท่านนั้นใช้ให้เป็นประโยชน์หลายครั้งนะคะท่านจะได้อย่างเสียอย่าง นั่นก็หมายความว่าสมมุติจะมีใครสักคนช่วยท่านบางครั้งท่านก็อาจจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างให้เขาก่อน และช่วงระยะเวลานี้นะคะบางทางท่านอาจจะได้สัมผัสกับการกับคำว่าทุกขลาภได้มาแล้วก็จะมีเหตุให้เสียหรือว่าเสียก่อนแล้วจะมีเหตุให้ได้บางสิ่งบางอย่างมาและช่วงปีนี้คนจะนึกถึงท่านคนจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านเพิ่มมากขึ้น เรียกได้ว่าเขามีความทุกข์ใจเขาก็จะนึกถึงท่านเขาอยากขอความช่วยเหลือเขาก็จะนึกถึงท่าน และบางครั้งนะคะจะมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมเงินจากท่านด้วยขอให้ท่านมีสติในการช่วยเหลือนะคะในช่วงระยะเวลานี้เพราะว่า สิ่งที่ผ่านมานะคะช่วยเขาแล้วเสียใจเจ็บใจก็มีเยอะและในช่วงระยะเวลานี้อยากได้อะไรอย่าอยู่นิ่งห้ามเกรงใจจงเอ่ยปากไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะเพราะว่าคำพูดจะทำให้ท่านได้ในสิ่งที่ท่านต้องการโดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดพ่อค้าแม่ขายเซลล์นายหน้าคนกลางครูบาอาจารย์หมอพยาบาลและทิ้งท้ายจากนี้ไปคนจะนำความวุ่นวายมาให้ท่านคนจะทำให้ท่านนั้นมีความรู้สึกอึดอัดลำบากใจคนจะทำให้ท่านทุกอกทุกใจหลายครั้งและทิ้งท้ายว่าท่านจะมีโชคมีลาภเรื่องงานและเงินนะคะหากท่านขาดแคลนโชคลาภมานานช่วงนี้ถ้าท่านพื้นฐานดวงดีๆท่านจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงขอให้ท่านทำบุญและสวดมนต์บ่อยๆเท่าที่ท่านจะสามารถทำได้หรือว่ามีโอกาสแล้วท่านจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะในทุกๆเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองนะคะขอให้ท่านโชคดีค่ะชาวราศีเมถุนนับจากนี้ไปขอให้ท่านมีเงินมีทองมีงานที่มั่นคงมีชื่อเสียงมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูสุขภาพร่างกายก็ขอให้แข็งแรงนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยขอให้ทุกท่านนั้นเฮงๆรวยๆและปังๆเช่นเดียวกันค่ะจะหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองจะเดินทางไปไหนมาไหนขอให้พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีแคล้วคลาดปลอดภัยสวัสดีค่ะ